ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้หยุดทำเรื่องนี้เลยนะคะหยุดทำเรื่องนี้แล้วคุณจะไปได้ดีในปีนี้เลยค่ะหลายๆคนบ่นมากมากว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเศรษฐกิจมันอึมครึมมันจะไปในทิศทางไหนมันจะดีหรือมันจะไม่ดีมันไม่มีความมั่นใจเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้หยุดทำเรื่องนี้เลยนะคะสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องหยุดก็คือว่าหยุดสร้างต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้โดยเฉพาะถ้าคุณสร้างบ้านขายเนี่ยเชื่อไหมบางทีไปเห็นที่แปลงหนึ่งเนี่ยสวยสวยแล้วบอกว่าราคาต่ำกว่าตลาดมากมากอยากกู้เงินแบงก์อยากใช้เงินแบงก์มาลงทุนกับที่แปลงนี้เพราะว่าราคามันโดนใจมากเลยถ้าไม่เอานี่ไม่ได้เลยต้นทุนเนี่ยคือดอกเบี้ยและดอกเบี้ยวิ่งทุกวันคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวันต้องถามตัวเองแล้วว่าแล้วจะเอาเงินค่าดอกเบี้ยเนี่ยจากที่ไหนมาจ่ายเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เน้นเลยนะคะว่าอย่าทำในปีนี้เด็ดขาดแต่ไม่ได้บอกนะว่าคุณจะก่อหนี้ไม่ได้แต่อยากให้สร้างความมั่นใจก่อนว่าหนี้ที่คุณจะก่อเนี่ยต้องเป็นหนี้ที่เอามาแล้วคุณก่อให้เกิดรายได้ให้กับคุณได้ในทันทีไม่ไปก่อหนี้ที่ไม่สร้างรายได้โดยเด็ดขาดในปีนี้เพราะดอกเบี้ยจะพันตัวคุณจนคุณจะหายใจไม่ออกในปีนี้เลยค่ะถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์แดงด้วยนะคะ